สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ลูกค้าส่ง amazfit T-Rex มาซ่อม อาการเสียก็คือเครื่องดับเองนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จ มีแบตเตอรี่นะครับ แต่พอถอดสายชาร์จปุ๊บเครื่องดับเลยนะครับ เป็นเพราะว่าแบตเสื่อมนะครับ แบตตัวเก่า แบตบวมแล้วนะครับ แบตมันจะก้อนปูดๆออกมา บวมๆแบบนี้นะครับ ส่วนแบตตัวใหม่ใส่ไว้ที่เครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับดูที่ตัวเครื่องกัน ตอนนี้แบตมี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จให้เกือบเต็มแล้ว แล้วก็ถอดสายชาร์จออกนะครับ พอถอดสายชาร์จออกตัวเครื่องก็ไม่ดับนะครับ ตอนแรกตัวเครื่องดับนะ แบตเก่ามันเสื่อม นี้เป็นสายชาร์จที่ลูกค้าใส่มาในถุงด้วยนะครับอลองชาร์จดู เสียบชาร์จเข้านะครับ ขึ้นชาร์จนะ โอเค ถอดออกนะครับ ดูปุ่มกดกันนะครับ อันนี้ปุ่ม อันนี้ละกัน ปุ่มเลื่อนลงนะครับ กดได้ ปุ่มเลื่อนขึ้นครับ กดได้ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม select ย้อนกลับ select ย้อนกลับ กดได้นะครับ นี่เลื่อนนะครับ นี่เลื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็ได้นะ โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ส่งกลับคืนคุณกวางนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด เรียบร้อยครับ ใครสนใจติดต่อที่ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก นะครับ ขอบคุณมากครับ